แจ้งให้ท่านผู้ฟังทราบ แล้วก็ร่วมอาลัยกันนะคะสำหรับคุณเมฆ
ครับ
วินัย ไกรบุตรค่ะ
อืม
นะคะ เพราะว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณเอ๋ภรรยาของคุณเมฆเนี่ยนะคะออกมาแจ้งข่าวบอกว่าคุณเมฆ วินัยได้เสียชีวิตลงอย่างสงบนะคะ เมื่อตอน 5 ทุ่ม 49 นาทีเมื่อคืนนี้ด้วยภาวะความดันตกติดเชื้อในกระแสเลือด และก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ คือหลาย ๆ ท่านก็คงจะติดตามอาการของคุณเมฆ วินัย ไกรบุตร ซึ่งทุกข์ทรมานจากการป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองมากว่า 5 ปีแล้วนะคะอาการเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงมาตลอด แล้วคุณเอ๋ภรรยาคู่ชีวิตและครอบครัวเนี่ยแหละก็ดูแลกันอย่างใกล้ชิดมากๆนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็คุณเมฆเนี่ยหลังๆก็มีการขายผลิตภัณฑ์ collagen ด้วย เพราะว่า
อืม
ค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะ คุณเมฆก็พยายามดูช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างนะ
ครับ
ก็ขอแสดงความอาลัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ